ใช้รถตัดก็จะง่ายหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องเข็นมากเพราะว่าเขามีเกียร์เนาะ ก็จะ นี่ค่ะก็พามาดู เนี่ยค่ะต้นหญ้าสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตัดหญ้าสวนยางอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ ใช้รถตัดค่ะ เลยตัดเอาดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงละ ลองวิธีนี้ดูค่ะ น่าจะได้นานอยู่ มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถ คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า นะเพราะว่าฝนไม่มาแล้วเนาะ ตัดครั้งนี้ก็นู่นแหละค่ะ น่าจะหน้าฝนอีกรอบนึงค่ะ เลยตัดเอาดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงละ ลองวิธีนี้ดูค่ะ น่าจะได้นานอยู่น่าจะทุ่นแรง ได้เร็วอยู่ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใช้รถ มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า ใช้รถตัดก็จะง่ายหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องเข็นมากเพราะว่าเขามีเกียร์เนาะ ก็จะ อันนี้เขาตัดไปแล้วเขาก็บดละเอียดเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า มีแต่น้ำหมอกน้ำค้างตอนเช้า แต่หญ้าก็ยังขึ้นงามงาม ก็ต้อง พ่นแล้วเขาก็ ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ หญ้าเปลี่ยนหญ้าขึ้น <laughs> ตอนก่อนเป็นหญ้าดอกพ่นแล้วเขาก็ ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ หญ้าเปลี่ยนหญ้าขึ้น <laughs> ตอนก่อนเป็นหญ้าดอกคนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า อันนี้เขาตัดไปแล้วเขาก็บดละเอียดเลยนะคะ น่าจะทุ่นแรง ได้เร็วอยู่ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใช้รถ นี่ค่ะ ก็พามาดู เนี่ยค่ะ ต้นหญ้าก็ ละเอียดอยู่ เอาลงเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้างล่างปูผ้า คลุมดินไว้แล้วเขาจะไปพันใบตัด ตัดเอาแล้วค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง เคยพ่นยาแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เลยตัดเอาดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงละ ลองวิธีนี้ดูค่ะ น่าจะได้นานอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม พ่นแล้วเขาก็ ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ หญ้าเปลี่ยนหญ้าขึ้น <laughs> ตอนก่อนเป็นหญ้าดอกขาว พอพ่นยาก็เป็นหญ้าต้นหนาๆ แล้วก็มาเป็นหญ้าดอกขาวกลับมาอีกค่ะ ก็ มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถ คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า มีแต่น้ำหมอกน้ำค้างตอนเช้า แต่หญ้าก็ยังขึ้นงามงาม ก็ต้อง มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถ คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า น่าจะทุ่นแรง ได้เร็วอยู่ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใช้รถค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมออกขาว พอพ่นยาก็เป็นหญ้าต้นหนาๆแล้วก็มาเป็นหญ้าดอกขาวกลับมาอีกค่ะ ก็รุนแรงเราได้ นี่ค่ะ ก็พามาดู เพราะว่าหญ้าขึ้นเร็วมากเลยขนาดไม่มีฝนนะคะ ตัดเอาแล้วค่ะไม่รู้จะทำยังไง เคยพ่นยาแล้วทุ่นแรงเราได้ นี่ค่ะ ก็พามาดู เพราะว่าหญ้าขึ้นเร็วมากเลยขนาดไม่มีฝนนะคะ ทุ่นแรงเราได้ นี่ค่ะ ก็พามาดู เพราะว่าหญ้าขึ้นเร็วมากเลยขนาดไม่มีฝนนะคะ ใช้รถตัดก็จะง่ายหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องเข็นมากเพราะว่าเขามีเกียร์เนาะ ก็จะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถ คนสวนมาตัดให้ นู่นค่ะกำลังตัดอยู่ค่ะ นี่ก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะหญ้า เลยตัดเอาดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงละ ลองวิธีนี้ดูค่ะ น่าจะได้นานอยู่นะเพราะว่าฝนไม่มาแล้วเนาะ ตัดครั้งนี้ก็นู่นแหละค่ะ น่าจะหน้าฝนอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะก็พามาดู เนี่ยค่ะต้นหญ้าก็ มาดูกันค่ะว่า คนสวนจะตัดให้ หมดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใช้รถค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ มีแต่น้ำหมอกน้ำค้างตอนเช้า แต่หญ้าก็ยังขึ้นงามงาม ก็ต้อง ตัดเอาแล้วค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง เคยพ่นยาแล้ว นี่ค่ะ ก็พามาดู เนี่ยค่ะ ต้นหญ้าก็ นี่ค่ะ ก็พามาดู เนี่ยค่ะ ต้นหญ้าสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตัดหญ้าสวนยางอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ ใช้รถตัดค่ะ ออกขาว พอพ่นยาก็เป็นหญ้าต้นหนาๆ